เปิดประวัติค่ะพิธีกรที่เรียกได้ว่าดำเนินรายการได้ฉะฉานมีความสามารถแล้วก็ไหวพริบดีมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับคุณจอมขวัญนะคะพิธีกรคนเก่งจากรายการถามตรงๆกับจอมขวัญนั่นเองค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งความสามารถแล้วก็ประวัติของเธอคนนี้ก็ไม่ธรรมดากันเลยจริงๆนะคะมาเริ่มกันที่ค่ะประวัติของเธอนะคะเธอค่ะเกิดเมื่อวันที่สามมีนาคมนะคะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันนะคะก็มีอายุค่ะสี่สิบสองปีนะคะเธอค่ะจบการศึกษานะคะระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมัธยมสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะจากคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะวิชาเอกภาษาอังกฤษค่ะวิชาโทนะคะภาษาญี่ปุ่นโดยคุณจอมขวัญหลาวเพ็ชร์นะคะเธอค่ะเป็นที่รู้จักนะจากรายการถามตรงๆกับจอมขวัญนะคะโดยก่อนหน้านี้ค่ะเธอเคยทำหน้าที่เป็นบรรณาธิการข่าวต่างประเทศและก็ผู้รายงานข่าวหญิงทางไทยรัฐทีวีค่ะโดยเริ่มต้นนะคะจากการทำงานเป็นสื่อเป็นผู้รายงานข่าวทางเนชั่นทีวีมีผลงานเขียนนะคะทั้งคอลัมน์ทางนิตยสารเนชั่นสุดสัปดาห์และก็หนังสือพกพาค่ะก่อนที่จะออกจากเนชั่นนะคะแล้วก็เข้ามาทำงานสร้างชื่อเสียงจากความสามารถในไทยรัฐนี่แหละค่ะ โดยชีวิตส่วนตัวของเธอนะคะเธอได้สมรสนะคะกับคุณเมทัศน์อนุวัฒน์อุดมนักวิชาการสำนักสันติวิธีนะคะและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้าซึ่งทั้งคู่ค่ะก็ได้พบรักกันครั้งแรกนะคะขณะที่ฝ่ายชายค่ะไปออกรายการของเธอนั่นเอง ค่ะและนี่ก็เป็นประวัตินะคะโดยคร่าวๆเนาะของคุณจอมขวัญค่ะเรียกว่าก็ไม่ธรรมดานะคะเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถมากๆเลยทีเดียวค่ะก็ขอขอบคุณนะคะข้อมูลจากสนุก ดอท คอม ค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า